ห้องสมุดประชาชนอำเภอโนนสะอาด สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี ห้องสมุดประชาชนอำเภอโนนสะอาด จะพาทุกท่านไปรู้จักกับแหล่งเรียนรู้ของสกรระดับอำเภอโนนสะอาด หากเราจะพาไปชมแหล่งเรียนรู้ และสัมผัสความงดงามของแหล่งเรียนรู้ ให้ครบทุกที่คงต้องใช้เวลาหลายวัน คลิปนี้เราจึงเลือก 6 แหล่งเรียนรู้ในสกรระดับอำเภอโนนสะอาด เพื่อให้ทุกท่านรู้จักกับแหล่งเรียนรู้ของสกรระดับอำเภอโนนสะอาด โดยมีทั้งหมด 6 แห่งที่ทุกท่านต้องประทับใจแน่นอนค่ะ และถ้าหากใครอยากดูคลิปเต็มของแต่ละสถานที่สามารถชมคลิปได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ สถานที่แรกนะคะ แหล่งเรียนรู้ของสกรระดับตำบลบุ่งแก้วสวนอินทผลัมสามเหรียญการ์เด้นค่ะ
นะครับปีละรอบนะครับ ในช่วง ปลายเดือนพฤศจิกานะครับ จะเริ่มให้ผลเริ่มตาดอกประมาณนี้นะครับ ช่วงธันวากลางเดือนก็จะ ให้จับนะครับ ตัวผู้ก็จะให้เกสรเป็นเกสรตัวผู้สำหรับเอาไปผสมตัวเมียคือเป็นพืชเราจะใช้เวลาในการผสมเกสรไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงกลางเดือนมีนานะครับต้นไหนที่ผสมก่อนก็จะติดก่อน จะเป็นลูกเป็นเม็ดขึ้นมานี่คือช่วงเริ่มต้นของการให้ผลผลิตนะครับ เมื่อย่างเข้า 90 วันของการ ติด 120 วันชิมได้นะครับ รสชาติมาครับถ้าเป็น เนื้อเยื่อก็ชิมได้ ถ้าเป็นเพาะเม็ด ก็จะให้ผล ไว
ถัดมามาพบกับแหล่งเรียนรู้ของสกรระดับตำบลทมนางาม
ครับสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบนะครับผมคุณครูอัครวงศ์จันทร์รุ่นครับมื้อนี้สิมาเมืองแรงนั่นรั่ว ของคุณพ่อนะคุณ
สวัสดีครับกับผม นายแสวงคาม่วงครับ เป็นเจ้าของศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาหมู่8บ้านทุ่งบะคา
ครับความดีของโคกหนองนาเฮานี่ แม่นอีหยังครับ
ก็มีเลี้ยงปลาครับ
เลี้ยงปลานี่
ที่ได้ขายตลอด
ขายตลอดปีนะครับเนาะ
ครับเลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาที่หลักๆคือปลาอีหยังแน่
ปลานิ่นปลาตะเพียนปลายี่สบบ้านเฮาเนี่ยแหละครับปลา
อ๋อ คือมื้อนี้ สิซับหน่อไม้คือเขาเจ้าสั่ง ได้สิซับหน่อไม้ไปขาย นี่คือตอนนี้ได้ขายดี ครับนี่ขายดี
มันออกหัวปี
ออกก้อนหมูไปขาย จังน้อยก็ กินน้ำบะท่านเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่กินน้ำบะท่าน
เงาหลายแล้ว
เอาเดี๋ยวพ่อเพิ่นสิซับไปขายเอาลองมึง
สถานที่ที่ 3 มาพบกับแหล่งเรียนรู้ของสกรระดับตำบลโคกกลางค่ะ
ติดดอกอยู่เรื่อยค่ะมากน้อยจังน้อยเขาก็ได้ห่อ
มัน
จังสิก็บ่จะห่อ
เริ่มห่อไปนี่ค่ะ
ตอนนี้ต้องรีบห่อแล้วเพราะว่าช่วงนี้แมลงวันทองหลาย
อ๋อระยะช่วงนี้คือเริ่มห่อแล้ว
แม่นค่ะนี่ต้องมี
อันนี้ก็เริ่ม
แล้วค่ะเก็บได้ หลายรอบแล้วเนี่ย
แม่เอาออกสู่ตลาดไปค่ะเนี่ยลำไยท่านนี่ค่ะ
ได้ออกแล้ว
อ๋อ ได้เอาไปขายสู่ตลาดแล้วเนาะแม่ขายโลเท่าไหร่คะ
ร้อยนะคะ
โอ้
ทำแพ็ค
สุดยอดสุดยอด
แพ็คนึงแพ็คละ50 บาทครึ่งโล
ครึ่งโล50
ใช่
ลำไย
เนี่ยปิงปองเนี่ยขายโล100นะคะเนี่ย
ปิงปอง
ต่อมาสถานที่ที่ 4 มาพบกับแหล่งเรียนรู้ของสกรระดับตำบลโพธิ์ศรีสำราญค่ะ
อันนี้คือบ่อเพาะกบ คือลูกออดของเฮาเนาะค่ะ คือเฮาสิบ่ได้ซื้อจากข้างนอก มาเลี้ยงคือเฮาเพาะเอง เลี้ยงเองขายเองใช่ไหมค่ะ อันนี้เป็นกบน้อยแล้ว พร้อมที่สิย้ายไป นี่คือไผ่กิมซุ่งเนาะค่ะ ที่เฮาปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์มา หนอสิออกตลอดปีเด้ค่ะ หน้าแล้งหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือไผ่ลืมแล้งเนาะค่ะ อันนี้คือเป็นกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเฮาก็ปลูกแบบธรรมชาตินั่นนะคะเก็บได้ดึงเลยค่ะ กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งค่ะ ตอนนี้ก็ปลูกไร่หนึ่งก็สิย่างไปพูดขายตอนนี้ขาย12 ดอก10 บาทจ้ะ
ต่อมามาพบกับสถานที่ที่ 5 แหล่งเรียนรู้ของสกรระดับตำบลหนองกรุงศรีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะแม่ถาวรรัตภาอยู่บ้านเลขที่119บ้านหนองกุงตำบลโนนเสียงอำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานีค่ะ ตั้งแต่ที่ พ่อแม่ของแม่นี่ก็ป่วยก็ใส่แต่กี้ใส่สมุนไพรโบราณรักษากันบ่ว่าไข้บ่ว่าหนาวบ่ว่าเจ็บท้องปวดหัว
ค่ะ
เอาสมุนไพรออกพวกวันนี้รักษากัน
สมุนไพรตามบ้านเนาะจ้ะ
จ้า ต่อมามันก็แม่เองก็เป็นคือกันคนขี้โรคขี้ไข้บานก็เลยตกทอดตกทอดมาบานมาฮอดรุ่นพวกแม่พอสมัยใหม่บัดนี้บานเซาใส่บัดนี้มันตกรุ่นเด้บาน บานก็เลยเอ๊ะสิปล่อยทิ้งไปจั่งซี้ก็เสียดายเด้มันก็ดีก็ดอกก็ได้แต่นั่งแห้งนอนแห้งอยู่เอามาปลูกในสวนเต็มสวนปลูกคนละอย่างละอย่างปลูกไว้ บานก็เลย
นี่ก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์เป็นแหล่งเรียนรู้ของสกรระดับตำบลหนองกรุงศรี
และมาพบกับสถานที่ที่ 6 นะคะ แหล่งเรียนรู้ของสกรระดับตำบลโนนสะอาดค่ะ พระธาตุเจดีย์ศรีโสภณเป็นสัญลักษณ์แห่งแรงศรัทธาของชาวอำเภอโนนสะอาด ภายในพระธาตุเจดีย์ได้บรรจุพระสารีริกธาตุซึ่งได้ประทานมาจากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาปรินายก ในปีพุทธศักราช 2547 และจนถึงปัจจุบัน ชาวอำเภอโนนสะอาด ก็ได้ดำรงประเพณีของการสรงน้ำและอัญเชิญพระสารีริกธาตุเป็นประจำทุกปีค่ะ